มาดูกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โลกที่ร้อน300องศานะครับ vs ดาวศุกร์ที่ติดลบ270นะครับ ชนเข้าไปแล้วนะครับตอน เอาละครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameครับวันนี้ทุกท่านนะครับก็อยู่กับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากเลยแล้วนะครับรายการนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับนะก็มาทำอะไรที่มันบ้าๆนะครับที่มันไม่ค่อยมีสาระมากอย่างนั้นก็อย่าไปใส่ใจกับมันมากนะครับดูกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะสำหรับท่านผู้ชมไหนนะครับอยากจะให้ความบ้าอะไรของท่านผู้ชมอยู่ในคลิปแบบนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไปได้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กมันบ้ามากด้วยนะครับถ้าเกิดไม่แฮชแท็กผมจะอ่านข้ามไปเลยนะครับโอเคนะครับเรามาดูคอมเมนต์ที่ได้รับเลือกในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับคอมเมนต์นะครับที่ได้รับเลือกในวันนี้นะครับจากคุณเกมเมอร์ซีแฮกนะครับบอกว่าเอาดาวศุกร์ให้มีความเย็นลบ300องศา vs โลกที่มีความร้อน300องศาแฮชแท็กมันบ้ามาก FC ครับได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับอย่างแรกเราไปที่นิวก่อนนะครับก็ต้องขอบอกไปก่อนเลยนะครับความเย็นที่เย็นที่สุดนะครับที่เท่าที่จะทำได้แค่270เท่านั้นนะครับมันจะไม่ถึง300นะเอาดาวศุกร์พุ่งชนโลกใช่ไหมดังนั้นเราต้องเอาโลกมาตั้งไว้ก่อนนะครับนี่โลกคงที่ตั้งไว้นะครับอ่ะนี่คือโลกนะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำให้โลกนะครับร้อน300องศานะครับ300ปาบนี่คือ300องศาแล้วนะ จะสังเกตได้ว่า แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับแต่ก็นะตามที่ท่านผู้ชมขอมานะจากนั้นให้เอาดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์พุ่งชนนะครับ นี่คือดาวศุกร์นะครับเอาน้องเขาบอกว่าให้ลบ300องศา ปั๊บนะครับมันจะเหลือแค่มันจะทำได้แค่270นะครับ โอเคนะครับจากนั้นนะครับเราต้องลดความเร็วมันนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับดูภายนอกเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะแต่ถ้าเกิดมาชนกันน่าจะพอดูออกนะครับมาเพ่ ค่อยๆเพิ่มความเร็วนะครับท่านผู้ชม ค่อยๆเพิ่มความเร็วทีละนิดนะฮะ จะสังเกตได้ว่าดาวศุกร์ค่อยๆขยับเข้ามานะครับ ดูค่อยๆขยับเข้ามาหาโลกทีละนิดนะฮะ มาดูกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โลกที่ร้อน300องศานะครับ vs ดาวศุกร์ที่ติดลบ270นะครับ ชนเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ โอ้เครื่องกระตุกเลยนะครับ แต่ยังพอดูได้อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับดาวศุกร์นะครับชนเข้ามาแล้วนะครับมีแสงวาบที่ใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็มีไฟแดงๆนะครับเริ่มทำให้โลกนะครับร้อนขึ้นนะฮะแต่ดาวศุกร์นะครับโอ้โหร้อนมากนะท่านผู้ชม โอ้โหตอนนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับดูสิ ว้าวเป็นโดนัทเลยนะครับฝั่งนี้นี่คือฝั่งของดาวศุกร์นะครับตอนนี้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ฮะ แล้วก็ยุบตัวเข้าไปในโลกนะครับว้าวเรามาดูความร้อนของโลกกันดีกว่านะครับตอนนี้โลกพุ่งไปที่ 5,000 องศานะครับท่านผู้ชมมาดูกันที่ความเร็วนะครับว่าจะเป็นยังไง โอ้โหตอนนี้นะครับพุ่งมาดีโอ้โห โลกเราเปล่งแสงออกมาเลยนะครับ แล้วก็ดับในที่สุดนะครับดูท่านผู้ชม เดี๋ยว ไอ้แสงตรงนี้คือแสงอะไร ท่านผู้ชมครับมันคือแสงอะไรเหรอ ผมอยากรู้ผมต้องไปดู มันคือแสงอะไร ถ้าเกิดมองจากโลกล่ะ เมื่อกี้เนี่ยผมมองจากโลกแล้วผมเห็นแสงอะ เนี่ยท่านผู้ชมมันเป็นแสงที่พุ่งออกมาจากไอ้เศษชิ้นส่วนนะสวยงามมากๆเลยนะครับดูดิ ว้าว โอ้สวยนะครับสวยสวยสวยนี่นะครับ สุดยอดไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับไว้เจอคลิปหน้าจ้าบาย